เหมือนเดิม โทรบอกพี่โอหน่อย คือคือในข้อความอัตโนมัติมันเป็นข้อความ standby ที่ลูกค้าสั่งปกติ แต่ตอนนี้คือโปรโมชั่นส่งฟรี ทุกคนไม่ต้องจ่ายค่าส่งนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าส่งนะครับผมคือส่งฟรีนะ สามยาสระผมขวดละเท่าไหร่ ยาสระผมมีสองสูตรครับ สูตรเคราตินขวดนี้ขวดใหญ่สองร้อยเก้าสิบบาท ซื้อสองขวดห้าร้อยบาท แต่ตัวนี้สามร้อยมิลลิลิตรนะครับ เป็นสูตรออร์แกนิก ตัวนี้จะสามร้อยห้าสิบบาทสามขวด หนึ่งพัน บาทครับผมสามขวด หนึ่งพัน บาท ตัวนี้ใช้ดีมากผมใช้ตัวนี้อยู่ แต่ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องผมร่วง เป็นผมแห้งเสียหรือสระผมทั่วไป ดูแลผมทั่วไปใช้สูตรเคราตินก็ได้นะครับ มันไม่แพงและได้เยอะด้วย ขวดละสองร้อยเก้าสิบ สองขวดห้าร้อยบาท แต่ถ้าสูตร ออร์แกนิกนะครับแชมพูตัวนี้จะแก้ผมร่วงโดยตรงนะครับ แก้ผมร่วง ผมลีบแบน ผมไม่มีน้ำหนัก รากผมมีปัญหาหนังศีรษะเป็นผดผื่นคันและรังแค ต้องใช้สูตรนี้ครับสามขวด หนึ่งพัน บาท หนึ่งขวด สามร้อยห้าสิบ บาท กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับ ครีมอาบน้ำสามขวด หนึ่งพัน บาท หนึ่งขวด สามร้อยห้าสิบ บาท ซื้อคละกันกับ แชมพูตัวนี้ก็ได้นะครับ ราคาเดียวกันสามชิ้น หนึ่งพัน บาทครับ แชมพูสูตรออร์แกนิก แล้วก็ครีมอาบน้ำของแอนอรดีนะครับดีราสกิน ซื้อค้ากันก็ได้ให้ครบสามชิ้นนะครับ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกัน ขอบพระคุณแม่อัชรานะครับ ขอบพระคุณแม่ เพนชวิสาบอก คุณแม่ศรีสุดานะครับ ออเดอร์มาแล้วนะครับ โอ้โห น้องนุชบอลกลางนะครับ ยาสีฟันหนึ่งหลอดยาสีคุณแม่สายพิน ขอบพระคุณแม่สายพินเพชรน้อยนะฮะอุดหนุนตลอดเลยเป็นลูกค้าประจำนะครับ ผมกำลังเปิดแชทอยู่ อ่า ยาสีฟันมีสองสูตรครับ สีเขียวเข้มสูตรสมุนไพรรักษาเหงือกและรากฟันใครมีปัญหาเรื่องปวดฟันเหงือกบวมแปรงฟันไม่สะอาดสะสมเป็นหินปูน ต้องใช้สูตรสมุนไพรนะครับ กล่องละสองร้อยบาทนะครับสองกล่องสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้นะฮะสูตรสีเขียวอ่อนนี้จะเป็นสูตรฟูออนไลน์ นะครับฟูออนไลน์เพอร์เฟกนะตัวนี้จะระงับกลิ่นปากและทำให้ฟันขาวยิ้มอย่างมั่นใจลมหายใจสดชื่นตื่นเช้ามาน้ำลายไม่เหม็นบูดนะครับ ซื้อคละกันก็ได้นะครับซื้อไปทั้งสองสูตรก็ได้สองหลอดสามร้อยห้าสิบบาทหรือเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับถ้าสองหลอดนี้สามร้อยห้าสิบบาทหนึ่งหลอดสองร้อยบาทกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับทุกคนไม่แพงครับเพราะว่าเป็นของดีนะครับซื้อไปใส่แล้วมูเจ้าสิติดการดูแลตัวเองนี่เป็นสิ่งสำคัญ ป๊าดมูเจ้าอดบ่ได้ เบิ่งแน่ ไหลลืดๆๆเลย กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับทุกคนกดลิงก์ที่ปักหมุดครับผมตัวนี้มันจะเหมือนแป้งที่ทำให้แบบพอโดนผมแล้วมันจะทำให้จัดทรงผมได้ง่ายถ้าพอใส่ตัวนี้คือจัดบ่ได้เลยผมมันลื่น กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับตอนนี้ก็ โอ้โห ป๊าด มีคนยกลัง ขอบพระคุณพี่ วารุณีนะครับ บอสแคร์สูตรออร์แกนิกหนึ่งลังโอ้โห พี่กุ้งฝอยขอบพระคุณครับ